เป็นอะไร
นั่นหญิงเล็กวันนี้หญิงเล็กยามเย็นเป็นไง หญิงเล็กกับชายใหญ่เป็นไง ชายใหญ่ครับชำชาดำชาดำชาดำ ชาดำชาดำชาดำ เย็นนี้เอายังไงดีเนี่ยนะ หญิงเล็กวิ่งซะแล้ว หญิงเล็กเขาเป็นอะไรกันนี่โอ้แม่เจ้า หญิงเล็กเขากำลังอยู่ไม่สุขหญิงเล็กเขากำลังหานมเขาอยู่แต่ว่า ทำยังไงกันนี่ แม่เขาไม่เคยอยู่นิ่งโอ้แม่เจ้า เขากำลังหานมของเขาอยู่แต่ว่า แม่เขาไม่เคยได้อยู่สุขเลยแต่หญิงเล็กก็ใช้ความพยายามโอ้แม่เจ้าตอนนี้ หญิงเล็กของเรากำลังจะหานมทานอยู่เป็นไปได้ยังไงนี่อ๋อแม่เจ้า ส่วนชายใหญ่เขาไม่ได้สนใจใคร เขาไปแบบของเขาเรื่อยเปื่อยชายใหญ่ตอนนี้หาวแล้ว แต่ว่า ชายใหญ่กำลังคิดอะไรอยู่ในใจ จะทำยังไงดีที่จะไม่ให้หญิงเล็กนั้นได้เป็นใหญ่ในที่นี้ แต่ว่าหญิงเล็กนั้นเป็นคนที่สมองดีมากๆแต่หญิงเล็กก็ฉลาดสุดๆด้วย สถานการณ์เช่นนี้ ชายใหญ่คงคิดในใจว่าคุณจะสุยหลุยตุ้ยให้ได้ <laughs> ชายใหญ่เดินมาแล้ว ชายใหญ่เข้ามาแล้วตอนนี้ เขาจะทำยังไงดีกับหญิงเล็กกันนี่แต่ว่า ในขณะที่หญิงเล็กไม่สนใจใครแล้วโอ้แม่เจ้า หญิงเล็กกำลังเข้าเต้าอยู่ทำได้ยังไงกันนี่โอ้สุดยอดไปเลยแต่แล้วหญิงเล็กก็ทำได้สำเร็จโอ้แม่เจ้า หญิงเล็กสุยหลุยตุ้ยได้แล้วโอ้โหทำได้ยังไงกันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ในขณะที่หญิงเล็กต้องใช้หมอนอยู่แต่ว่าหญิงเล็กกลับใช้ความสามารถพิเศษ หลังจากหญิงเล็กได้ สำเร็จวิชาเรียบร้อยแล้วตอนนี้หญิงเล็กโอ้แม่เจ้า หญิงเล็กกำลังเข้าเต้าได้โอ้แม่เจ้านี่มันอะไรกันนี่ นี่มันตูดช้างชัดๆทำยังไงกันนี่แม่จำจุลีจงอ๋อแม่จำจุลีก็ไม่ดีซะแล้ว ขณะนี้ ขาแม่จำจุลีโอ้แม่เจ้า บังซะแล้วแต่ว่าไม่เป็นไร โอ้ชายใหญ่ตอนนี้ กำลังรู้สึกว่าฉันเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีใครสนใจฉันเลยโอ้แม่เจ้า ชายใหญ่กำลังคุ้นคิดว่ากำลังจะหนีออกจากบ้านไหมนี่ แต่ว่าถ้าไปแล้วชายใหญ่จะอยู่กับใครโอ้แม่สาวน้อย หญิงเล็กก็ไม่ละความพยายามเอาหายไปแล้ว